สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่เรียกว่ามีใครหลายๆคนนะได้ inbox มาถามผมนะครับว่าเกมนี้เนี่ยสรุปแล้วเราเล่นกับคนหรือว่าเราเล่นกับบอทนะซึ่งคำตอบของผมนั่นคือเราเล่นกับบอทนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราสามารถปิดเน็ตแล้วก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เลยนะซึ่งสำหรับใครที่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่หน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับก็ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะเนี่ยอ่าตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi อยู่ใช่ปะเดี๋ยวผมจะปิดอ่า Wi-Fi กับอันเน็ตผมนะเห็นปะ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะไม่มีนะครับ ซึ่งเราก็มากดตรงเริ่มเกมครับเนี่ย ทุกคนดูนะครับ นี่เห็นปะ เราจับคู่นะเนี่ยทุกคนดูดิ นี่คือเกมอาร์ออฟไลน์นะครับหรือว่าเราเล่นกับบอทนะแต่เรียกว่าทุกคนก็ไม่ต้องแบบเอ้ยแบบโอ้โหแม่งหมดสนุกแล้วนะซึ่งอาเวอร์ชันที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน beta นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าอาเวอร์ชันเต็มมาเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถเล่นกับคนได้นะเห็นปะอันนี้คือผมปิดเน็ตหมดนะเนี่ยดูดูดู นี่ครับผมปิดเน็ตหมดแล้วนะอ่าก็ประมาณแค่นี้นะซึ่งผมคิดว่าถ้าเวอร์ชันเต็มมันอะเราอาจจะได้เล่นกับคนนะก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็ไปประลองฝีมือกับบอทกันนะ <laughs> เรียกว่าบอทแม่งโอ้โหประตูมึงแบบเตียงมึงคือตังเยอะมากเลยนะขนาดที่ประตูของมึงแบบกากๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอ่าคลิปนี้นะเรียกว่าไม่ได้ยาวมากไม่ได้สั้นมากนะก็เรียกว่ามาตอบให้ทุกคนแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ <laughs> ทุกคน <laughs> ดูนี่นะเดี๋ยวผมจะเดินตามผีนะซึ่งผมไม่รู้นะผีสามารถฆ่าผมได้หรือเปล่า เฮ้ย ผีไม่สามารถฆ่าผมได้ป่ะทุกคนเอา <laughs> ฆ่าได้ฆ่าได้ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะบ๊ายบายครับผม